กบกระเทียมกัเพริกมากจ้ะเฮ้ยขาดหไดเลพี่น้องอืม้องกินแบบนี้ค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะสวัสดีค่ะมาจากทุกคนมาเห็ดกับเต่ากันค่ะน่กินแรงค่ะพี่น้องจ้าซาปรุงรสอีกอย่างแล้วเพลิดเลย,ดยทุกคน แต่ว่ายังบอ่ข้าวครัวค่ะอืม,มน่าจะมาใส่ข้าวครัวนะคะข้าวครัวข้าวครัวค่ะพี่น้องข้าวครัวปรุงรสแล้วเรียบร้อยะคะ่ะทุกคนแซบ่บอันนี้ก็เป็นหอมพี่น้องทั้งกับข้าวทั้งกับแก้มนะคะทุกคนแซบนะะ่บเลยค่ะบุกค ้าวกับแกล้มนะคะทุกคนเป็นได้หลากหลายเมนูนะคะใครชอบเมนูตับหวานบัางคะทุกคนส่วนตัวแล้วชอบทุกเมนูเลยนะคะกับข้าวนอะอาหารไทยอาหารอีสานขอชิมก่อนอแซ่บมากทุกคนอืเข้มข้นถึงเครื่องถึงรส อาหารอีสานของสาเมนูลาบก้อยนะคะทุกคนสาชอบใส่ปลารด้วยนะน้ระราําปลารต้องใส่ค่ะถ้าไม่ใส่ไม่อร่อยไม่นัวบางคนก็ไม่ชอบก็ไม่ใส่นะคะแต่สาเวลาทําลาบทําก้อยทําเนี่ยน้าตรงน้ําตกอะไรเนี่ยต้องใส่น้ําปลารไปด้วยนะมันนัวมันอร่อยนี่นะคะทุกคนอุปกรณ์อันนี้ก็เป็นผักสดของเรานะผักแกล้มเราจะเทจะเทหมดไหมนี่เราจะตักใส่นะ เยอะอยู่นะเน,เนื้อ,อตับหมูหนึ่งแพ็คนะสาก็เอามาล้างมาหาั่นมาล้างทำความสะอาดหมดเลยนะทุกคนเทลงไปหมดเลย,เลยนี่แหละกินไม่หมดก็เข้าตู้เย็นเหมือนเดิมค่ะไม่เป็นไรเรากินคนเดียว่ีใครกินด้วยอ,อร่อยเมนูกับข้าวกับแก้มรอบอยุดของเรานะคะ ่อบ้านกับลูกๆเขากินกันแล้วนะคะทุกคนทำให้เขากินแล้วอืมซับอุย้ยชามวิ่งเหรอทุกคนมันลื่นอืมบัววิ่งไปไหนนี่จ้านี่ต้องยอ่อนี่แกงมผักสดผักก็มีแค่นี้นสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนค่ะมาจากทุกคนมากินข่าวด้วกัน ตับวานค่ะพี่เพื่องพักสดเข้าสวยข้าวเจ้าข้าสวยขอมันค่ะพี่เพื่อนมาจ้านก,กินด้วยกันตับวานค่ะมอ้มีมข้าวเหนียวด้วยจ้ะมันมีข้าวเหนียวทุกคนกินข้าวเจ้า,านี่แหละเสร็จเสร็อื้ เน่อมากระเด็นไม่พายก้อยกินดิบอ่ะตาเคยเห็นคุเจ้ากินดิบบางคนออม,รรมาต่ำเกิดอยาก้องค่ะลืมอ,อย่างลืมอ,อย่างขาดอย่าง กระเทียมลืมกระเทียมกับดุกโดดพืน้นที่มันแคบบ้างเลย Kouman

ตับสดมากเลยจัะ มาเราจะทุกคนแอบไปเอากระเทียมกระเทียมกับพริกมากจ้ะยุ้ยขาดบุได้เดี่น้องอกระเทียมแต่ว่ากระเทียมมันนี้มันเป็นกระเทียมใหญ่นะคะเนาะกระเทียมจีนกระเทียมมยอมกับรู้ลรอคะ่ะมันจะเผ็ดมากเลยนะทุกคนกินเนี่ยอุ้ยแสบลิน้นเผ็ดจวดเลยนะคะเผ็ดยิ่งกว่าหอมแดงสดหรือว่าไอ้พริกอีกนะคะแสบลิ้นเลยละคะ่ะ มาจ๊ะทุกคนกินน้ำกันแซบๆมาแซบๆน้ำกันเลยจ้าทุกคนเพื่อนๆค่ะต้องกินแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ตับกระเทียมใช้ลงไปค่ะพริกนี่จะสุดยอดแล้วค่ะพริกนี่ก็คือพริกกะเลี่ยงที่เราปลูกเองนะคะทุกคนต้องกินแบบนี้ค่ะ กระเทียมอืมกระีระว่งกระเทียมกับพริกค่ะทุกคนกระเทียมเผ็ดกวผพริกเออดนีครับแซ่บจุดจวดค่ะทุกคนมอีนอะไรนะแก่ บ้างู่กขางๆเนี่ยแต่บวกหทุกคนเห็นนะคะแอบค่ะแอบค่ะมือน,นี่แอบจ้ามาแล้วจ้าอืกระเทียมค่ะทุกคนกระเทียมลูกโดดค่ะพี่น,อน้องแซ่บ อันนี้บวกฝรั่งหรือว่าสุกินีหรือว่าโค้จ็นะคะทุกคน กรเรียม่าเป็นเป็นหัวไปแล้วจ้ะทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะบ๊ายบายค่ะพอกันไม่คิดหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณค่ะ